พฤติกรรมของคนร้ายที่แสดงถึงความชำนาญทั้งการวางแผนและการลงมือถอดล้ออะไหล่ของรถกระบะคันนี้ภายในเวลาไม่ถึงสองนาทีออกไปอย่างง่ายดายกลายเป็นภัยสังคมที่เจ้าของรถทุกคนต้องเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะการเลือกสถานที่จอดรถแม้จะจอดในบริเวณวัดแห่งหนึ่งย่านเมืองทองธานีหนึ่งในสถานที่อันดับต้นๆของกรุงเทพมหานครที่ประชาชนร้องเรียนว่ามีคนร้ายออกอาละวาดโจรกรรมรถยนต์มากที่สุดแต่ก็ไม่ทำให้ผู้ก่อเหตุเหล่านี้สำนึกถึงบาปบุญคุณโทษ นางสมใจตันติสุวรรณาเจ้าของกิจการล้อรถยนต์เปิดเผยกับทีมข่าว tukchaobaan ว่าเคยมีลูกค้าที่มีพฤติกรรมไม่ชอบมาพากลนำล้อรถมาขายให้กับทางร้านแต่ตัดสินใจไม่รับซื้อเพราะกลัวความผิด
จะจะรู้เลยค่ะเขาเขาก็บอกว่าเขาก็มาถามเราบอกว่าเออล้ออย่างนี้วงเท่าไหร่ใส่รถอย่างนี้แล้วก็ยางเท่าไหร่แล้วเราก็บอกว่าเอออย่างนี้อย่างนี้เราก็ตีประมาณบอกว่าประมาณสามพันบาทผมมาขายคุณละกันพันห้า เราบอกอ๋อเราไม่รับซื้อละค่ะเพราะว่าไม่ทราบคุณมาเอาจากที่ไหนมาก็บอกตรงๆว่า <coughs> ถ้าพวกที่ไปขโมยมานะฮะร้านค้าต้องร่วมมือกันไม่ไม่ต้องไปซื้อของโจรค่ะเขาจะไม่มีทางปล่อยออกและเขาก็ไม่กล้าขโมย
ขณะที่ช่างเปลี่ยนล้อรถยนต์ที่มีประสบการณ์มานาน ยี่สิบ ปีคนนี้เปิดเผยหลังจากดูคลิปพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุทั้งสองคนว่ามีความชำนาญมากแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพและน่าจะก่อเหตุเช่นนี้มาแล้วหลายครั้ง
วันนี้ก็มันไม่แบบว่าหัวใจมันทำด้วยอะไรมันไม่เห็นอกเห็นใจของคนอื่นเขาใครๆก็รักของของเราใช่ไหม
คนที่ขโมยล้ออะไรแบบนี้มีเยอะไหมคะ
มีเยอะครับในเมืองกรุงนี้มีเยอะเลยมีเยอะมากเลยอย่างนี้ต้องให้ ตำรวจหรือว่าพวกประชาชนดูแลหน่อยสอดส่องดูแลหน่อย
จากพฤติกรรมของคนร้ายที่ชอบขโมยล้ออะไหล่ของรถกระบะทำให้เจ้าของรถคันนี้เลือกที่จะใช้วิธีการล็อกล้ออะไหล่อย่างที่เห็นในภาพนะคะแม้ว่าวิธีการนี้จะไม่สามารถป้องกันการขโมยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยก็ทำให้เจ้าของรถคันนี้รู้สึกอุ่นใจเพราะนอกจากจะทำให้ผู้ก่อเหตุลงมือได้ยากขึ้นแล้วยังทำให้พวกโจรเหล่านี้เลือกที่จะไม่ขโมยล้ออะไหล่ออกจากรถคันนี้ด้วยค่ะ เช่นเดียวกับผู้เสียหายรายนี้ระบุว่าเคยถูกคนร้ายขโมยล้ออะไหล่ทั้งที่เลือกจอดในลานจอดรถตั้งแต่นั้นมาจึงนำล้อมาเก็บไว้ในรถเพื่อป้องกันการโจรกรรมซ้ำสอง เห็นว่าพี่เองก็เคยโดนขโมยล้ออะไหล่คันไหนคะที่โดน
อ๋อคันนี้ครับ
ยังไงคะลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ก็ จอดไว้ในที่โรงจอดรถนะครับเช่าที่จอดรถเขาอยู่ แล้วก็ คิดว่ามียามด้วยก็คงไม่หายแต่ว่าพอพอตอนเช้ามาเอารถเนี่ยเราก็มาดูใต้ท้องรถเอา ยางหายไปแล้ว ก็เลยไปแจ้งยามยามก็บอกเอ๊ะ เขาก็แบบอาจจะหลับหลับตื่นตื่นมั้ง อ่าขโมยแบบว่า ก็เลยเอาไปอ่ะเราก็พอดีว่าตอนนั้นเรามีประกันรถอยู่เราก็เลยแจ้งบริษัทประกันตอนตอนหลังก็เลยกลัวก็เลยไม่กล้าไว้ใต้ท้องรถแล้วเอาไว้ในรถเลย
ทีมข่าว tukchaobaan ลงพื้นที่บริเวณหลังวัดผาสุกมณีจักรอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีอีกครั้งหลังปรากฏภาพคนร้ายสองคนขโมยล้ออะไหล่ของรถกระบะคันหนึ่งพบว่า มีข้าราชการหลายคนเลือกใช้บริเวณนี้เป็นที่จอดรถในช่วงกลางวัน ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจภูธรปากเกร็ดยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายทั้งสองคนมาดำเนินคดีได้เนื่องจากผู้ก่อเหตุใช้ยานพาหนะที่สวมเลขทะเบียนปลอม ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพเรวดีแซ่ตันทีมข่าว tukchaobaan รายงาน